กล้าลงทุนร้อยล้านก็เพราะว่าเราเห็นว่าผลลัพธ์มันมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการลงทุนนะคะเศรษฐีหลาย ๆ ท่านนะคะที่จะเข้ามาในตลาดการเงินนะคะลงทุนในหุ้นลงทุนในคริปโตนะคะลงทุนใน forex นะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่จะต้องรู้ก็คือว่าระบบที่คุณกำลังจะเข้ามาใช้กำลังจะลงทุนเนี่ยคุณมี back test มาแล้วทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะกล้าที่จะลงทุนเป็นหลักร้อยล้านนะคะในรายการ Shark Tank Thailand เนี่ยนะคะ Angel Investor เนี่ยได้ถามคนที่ขาย robot นะคะคล้ายๆเป็นการ copy trade อะทุกคนเรื่อง copy trade เนี่ยมีมาในต่างประเทศหลายสิบปีแล้วนะคะคล้ายๆกับการให้หุ่นยนต์นะคะเป็นคนแบบกดออเดอร์ให้เราตาม formula ที่เขาเขียนมาว่าระบบนั้นระบบนี้เนี่ยเขาใช้ระบบไหนในการที่จะกดออเดอร์ให้คุณซื้อขายเนี่ยเขาใช้วิธีคำนวณยังไงนะคะแล้ว Angel Investor นะคะได้ถามผู้เข้าร่วมรายการว่าคุณ back test มาดูซิว่า สิบ ปีที่ผ่านมา formula ที่คุณเขียนเนี่ยคุณทำกำไรได้เท่าไหร่ถ้ามันทำกำไรได้ตามที่คุณพูดจริงๆจากการ back test เนี่ยผมจะลงทุนกับคุณร้อยล้านบาทดังนั้นนะคะการที่เราจะลงทุนแม้กระทั่งหนึ่งบาทไปจนถึงร้อยล้านบาทเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจในระบบแล้วก็ผลลัพธ์ของระบบและเครื่องมือที่เรากำลังจะใช้ในการหาเงินนะคะว่ามันทำกำไรได้เท่าไหร่สำหรับระบบ iSet นะคะที่ทุกวันนี้ที่อิงใช้ในการเทรดนะคะเรามีการ back test มาแล้วหลายปีมากๆนะคะเพื่อที่จะดูว่ากระบวนการคิดกระบวนการอ่านกราฟแล้วก็โซนที่เราเข้าเทรดในทุกๆวันราคาที่เรากดเข้าเทรดเนี่ยทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเรา back test มาแล้ว win rate นะคะอัตราการชนะของเรามากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ทำกำไรนะคะได้หลักพันจุดทุกๆวันทำกำไรได้หลักหมื่นจุดทุกสัปดาห์เลยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ขั้นต้นขั้นพื้นฐานเองนะคะสำหรับระบบนี้ดังนั้นใครที่สนใจการเทรดที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็กำไรสูงนะคะแล้วผ่านการ back test มาแล้วมาเจอกันในคอร์สระบบ iSet พันจุดสุดโซนค่ะแล้วเราเจอกันค่ะ